ยินดีด้วยนะคะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ท่านจะได้รับวงเงินสูงสุดถึง 1,200 บาท และพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ยืนยันตัวตนล่าช้าหลังจาก 27 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นจะได้รับวงเงินแค่ 300 บาท ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันและที่สำคัญคนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วจะได้รับวงเงินเท่าไหร่อัปเดตข้อมูลกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆในการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ เมื่อวันที่ผ่านมา 26 มิถุนายนถือว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับพี่น้องประชาชนที่ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ปรากฏว่าตัวเองได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่เกี่ยวกับกลุ่มอุทธรณ์ที่มีการประกาศไปเมื่อที่ 12 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานะคะ เป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าท่านยืนยันตัวตนล่าช้า ซึ่งทางกระทรวงการคลังเปิดสิทธิ์ให้ท่านยืนยันตัวตนอย่างต่อเนื่อง จนวันสุดท้ายมาถึงวันที่ 26 มิถุนายน และมีการจ่ายเงินย้อนหลังให้ถึง 4 เดือนรับสูงสุดอยู่ที่ 1,200 บาท ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ แต่ว่าใครที่ยืนยันตัวตนรอบนี้ได้แน่นอนจ่ายจริงโอนชัวร์ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยืนยันตัวตนล่าช้าออกไปอีกหลังจาก 27 มิถุนายน ก็คือวันนี้เป็นต้นไปกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้แค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าท่านไม่อยู่ในรอบระยะเวลาที่ทางกระทรวงการคลังให้สิทธิ์ในการยืนยันตัวตนในการจ่ายเงินคืนย้อนหลังของวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นั่นเองค่ะ นี่เรามาดูไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินบ้างนะคะคุณผู้ชมว่าใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์ 1,200 บาท ก็คือพี่น้องประชาชนที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 26 พฤษภาคม ถึง 26 มิถุนายน 2566 ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินย้อนหลังไม่เกิน 3 เดือนก็คือ นับมาตั้งแต่เดือนเมษายนเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายนรวมจ่ายในวันที่ 1 กรกฎาคมเดือนละ 300 บาทเป็น 1,200 บาท และให้สิทธิ์ย้อนหลังในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 1,200 บาท ใช้สิทธิ์ในเดือนต่อเดือน ไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 300 บาท และพี่น้องประชาชนท่านไหนที่มีการยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาถึงวันที่ 26 พฤษภาคมกลุ่มนี้นะคะ วันที่ 1 มิถุนายนท่านได้รับสิทธิ์แค่วงเงิน 300 บาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินคืนย้อนหลังให้อีก 2 เดือนนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 900 บาทในวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ เฉพาะกลุ่มนี้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน แล้วก็มีการประกาศอย่างต่อเนื่องผ่านทางเว็บไซต์ หลังจากนี้เป็นต้นไปยืนยันตัวตนล่าช้าหลังจาก 27 มิถุนายนเป็นต้นไป ก็จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม วงเงินจะได้แค่ 300 บาทนะคะ ซึ่งต้องแยกให้ออกว่ากลุ่มนี้จะไม่เกี่ยวกับกลุ่มที่มีการประกาศอุทธรณ์เพราะว่าท่านได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ แต่ท่านยืนยันตัวตนล่าช้านั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า รับเงินในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้พร้อมๆกัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ